โอ้ย นานแล้วนะ คือ อาจารย์ อาจารย์ศิษย์ทำให้สำเร็จน่ะไม่อยากฝนแล้วด้วย
ไม่อยากฝนก็ไม่ต้องฝน
อาจารย์ โปรดบอกข้าที ทำไมถึงให้ศิษย์เอาหินไปฝนกระจกอ่ะ
เพราะว่าเจ้า
อาจารย์
ยังหาเขาหลิงไถศักดิ์สิทธิ์ไม่เจอ
ไม่เจอ
จันเสี้ยวสามดาราอยู่ไหน และปรมาจารย์โพธิคือผู้ใด อาจารย์จึงให้เจ้า ฝนกระจกไง
แม่อาจารย์ เขาหลิงไถศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่ถ้ำจันเซี่ยวสามดาราอยู่นี่อาจารย์ข้าปรมาจารย์โพธิก็คือท่านไงยืนอยู่ตรงหน้าข้านี่ อาจารย์ถึงจะผ่านมา500 ปีแล้วแต่ว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยมันก็ยังเหมือนเดิมอ่ะ
เจ้าก็ยังหาไม่เจอ
โถอาจารย์นะ เรือถ้าเขาฝนมันเป็นกระจกได้เขาก็จะหาเจอใช่ป่ะ อาจารย์ อย่าหลับอย่าหลับอาจารย์อย่าหลับทำไมอ่ะก็โทษอาจารย์น่ะหลับอีกแล้ว
เจ้าไม่ยอมฝนกระจก
โอ้
ก็หาเอาจากวิธีอื่นได้นี่
ฝนแล้วนะ ครับฝนไม่เป็นกระจกสักที
ถ้าไม่ยอมฝนกระจก
โอ้โหเสียงสะท้อนมาอีกแล้ว
ก็หาวิธีอื่นได้เนี่ย
หาวิธีแบบนี้หากระจกเลย
ถ้าไม่ยอมฝนกระจกก็หาวิธีจากที่อื่นได้
ไม่เจอ เฮ้ยไม่อยู่ไหนเฮ้ยกระจกอยู่ไหนกระจก เฮ้ยโอ้โห โอ้ออกจากเขาห้าธาตุก็ติดตามอาจารย์ไป500 ปีแล้วที่ไม่ได้ผ่านมาที่นี่ ย่า ข้ากลับมาแล้ว โอ้โห ลูกหลานลูกหลาน ลูกหลานข้ากลับมาแล้วข้ากลับมาแล้วโอ้โห500 ปีแล้วยังไม่โตนะ เสียวเสียวนึกไม่ถึงว่าจะได้เจอหน้าเจ้าอีกดีใจจริงๆตั้ง500 ปียังเหมือนเดิมอยู่เลย
ไอ้อ๋องท่านกลับมาแล้วในที่สุดเราก็รอจนท่านกลับมาแล้ว
มาข้าคิดไม่ถึงและคาดไม่ถึงว่าจะได้มาเจออีกที่แท้ยังอยู่กันครบเลยแถมยังแข็งแรงเหมือนเดิม เฮ้ย แล้วทำไมต้นไม้